สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อขนมหมก ขนมเทียนใส่ใส่อีกแล้วมื้อเนี่ยจ้า ขนมเทียนลอยน้ำมันอีกแล้วข้าวต้มเฮ็ดแล้วติ
อันนี้กองเดียวเลย
โอ้ข้าวต้มอ่ะ
นี่เก็บไปโต๊ะ
บัดหนึ่งข้าวต้มสิได้ทายอีกเด้เนี่ยเนาะพี่น้อง นี่จ้าแป้ง อีกคือเก่าเจ้าเก่าเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหวาน ความหอม ความอร่อยบ่ผิดหวังจ้าแซ่บคือเก่าพ้อกันหน้าโรงงานไฮเทคลาดใหญ่เด้อพี่น้อง ของแซ่บของนัว
ไปซักกับเขา
ซักกันไดเอาเพิ่นบ่ให้ซักได้ล่ะ เพิ่นเฮ็ดพิธีมาแล้วเพิ่นบ่ให้ซักได้ล่ะ เพิ่นยังบอกแล้วเด้โอ้ยแนวบ่ฟังอันใดน้ำบ้านน้ำเมียงเพิ่นเนาะ
นุ่งก่อนยังไปซัก
ประธานก็ยังว่าจะซัก เอาไปแล้วนุ่งเลย เพิ่นก็ยังว่าอันเด้ทำพิธี
ซักก็ซักเอาอันนั้นออกหมดแล้วเนาะ
เอาของศักดิ์สิทธิ์เอาของขลังออกเบิดซั่นตัวบัดติแนวบ่ฟังอันใดเนาะแล้วก็บ่รู้เรื่องบ่เป็นหยังดอกจ้ามีการอัน เข้าใจผิดกันนิดๆน้อยๆกับอ้ายก็เลยหยอกล้อกันตามภาษาพี่น้องจ้าอย่าถืออย่าสาแม่พรรณีเด้อทีมงานครอบครัวแม่พรรณีกับมวนๆจังซี่ล่ะจ้ากล้วยแม่มันเป็นตะหวานดีเท่น่ะ
หวานดีอยู่
เฮ็ดจากย่างมื้อเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ละ
ข้าวต้มกับขนมหมกจ้า
กะทิกะบ่คันที่เฮ็ดขนมอันกันกะบ่มีกะทิกะทิกะแพงขึ้นราคา
เอาล่ะเฮ็ดซ้ำนี่เอากะทิขึ้นอีกติ
เออขึ้นอีก
เอา
ของอันอัมพวาขึ้นตั้ง80พุ่นน่ะ
โอ้แต่ก่อนเท่าไหร่
70 70มักไอ้นี่ขึ้นตั้ง10 บาท
เออเอาจ้าพี่น้อง นี่หยังกระทายให้กันเบิ่งกันชมเนาะจ้าเนาะ
ซื้อก็โอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเฮาก็เฮ็ดตามสถานการณ์นั่นล่ะ
ว่าแถมด้วยก็ว่าโอ้ย
แถมบ่ได้ว่าตีแถมก็บ่ได้อันใดเนาะ
สนุกมันบ่ได้
ซั่วที่เป็นสำเร็จออกมาให้กินได้เนาะก็รู้ว่าเงินหายากอยู่ แต่ว่ามันก็ยากสุอย่างก่อนที่มาเป็นเงินมันก็เป็นเงินนี่ล่ะน้ำกันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง จ้า อันนี้คือข้าวต้มผัดจ้าพี่น้อง นี่ข้าวต้มผัด สิห่ออีกอยู่จ้า อันนี้ห่อไว้ได้ครึ่งหนึ่ง ห่อขนมหมกแล้วก็สิห่อข้าวต้มผัดอีกจ้า
หมดแล้ว
โอ้ย มันเป็นตาฮักเนาะ หมกข้าวต้มก็ได้ หมกขนมหมกก็ได้ ตะเอาะแตะแอะอยู่ ไส้ใหญ่ๆ เด้พี่น้อง เห็นว่าห่อน้อยๆ จังซี่ไส้หลายเด้อจ้า บ่แม่นว่าน้อยเด้อไส้ ขนมเทียนลอยน้ำมันน่ะ
บ่ลอยน้ำมันมันก็ติดใบตอง
บ่ลอยน้ำมันก็ติดใบตอง เป็นสูตรใหม่ สูตรเฉพาะแม่รัศมี จ้ะ จ้าพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า เอามานึ่งแล้วจ้า นึ่งรวมกันเลยแม่นบ่ ขนมเทียนกับข้าวต้มผัด จ้า นึ่งรวมกันเลยจ้า
เต็มซึ้ง เอานึ่ง จ้า เต็มซึ้ง
จ้า พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มาซิมเด้อจ้า คันบ่ซั้นก็หน้าโรงงานมื้อแลงจ้า หน้าโรงงานไฮเทคลาดใหญ่ ของแซ่บ ของนัว ของหวาน ของหอม
ของอร่อย อร่อย
ของอร่อย อร่อย หอมหยังดอก หอมใบเตย หอมบักพร้าวน้ำหอม หอมกะทิ หอมไส้ มีแต่ของแซ่บของนัวเด้อพี่น้อง
ใส่บักพร้าวน้ำหอม
จ้า ใส่บักพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวจักหน่อยเขาเอาปิดมาสุกแล้วเขายังมาถ่ายอีกให้เพิ่นเบิ่งอีกจักคลิป เดี๋ยวค่ะพี่น้อง อ่ะ ปิดไว้ซะ สุกแล้วค่อยมาถ่ายเอาตอนสุกให้เบิ่งอีกเนาะจ้า เอาปิดเลยจ้า พี่น้องจ๋า กวนข้าวเหนียว อันใดเนี่ย ข้าวเหนียวสังขยา
ข้าวเหนียวสังขยา
จ้า ข้าวเหนียวสังขยาอีกนิดนึง เพราะว่าหน้าเพิ่นยังอยู่บ่หลายปานใดค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้ว สุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย หอมห่วยห่วย <coughs> ทางนี้ก็ข้าวเหนียวมูน จะเฮ็ดข้าวเหนียวสังขยา ทางนี้ก็ขนมเทียน ขนมหมก ข้าวต้มผัด นึ่งใส่กันจ้าพี่น้อง นี่ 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 หน้าโรงงานบ้านลาดค่ะ มื้อแลง หน้าโรงงานไฮเทคลาดใหญ่ นี่ก็ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูน เบิ่งแม่พรรณีคน พี่น้อง หอมแต่ใบเตย หอม หอมพุ้นน่ะ ใบเตย กวนก่อน กวนก่อนเด้อ กวนข้าวเหนียวมูน หน้าพันได้นึ่งติ นี่หน้าข้าวเหนียวมูนค่ะ โอ้ กำลังสิไปนึ่ง นึ่งอยู่ทางนอกค่ะ หลายอันหลายอย่าง อย่างละนิดละหน่อยค่ะพี่น้อง ว่าแต่เป็นรายได้ เพื่อเลี้ยงชีพเฮาเนาะค่ะเนาะ ซุมื้อนี้เฮาต้องปากกัดตีนถีบค่ะ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ ก็บ่มีรายได้ อยู่เฉยๆ ก็บ่มีรายดี เฮาต้องเฮ็ดให้มีรายได้ค่ะ ค่าครองชีพแต่ละมื้อ ค่าภาษีสังคม ค่าน้ำค่าไฟค่ะพี่น้อง โอ้ย บ่อยากไล่ไปดอก แฮ่งไล่ไปแฮ่งตะหลายไปค่ะพี่น้องเอ้ย รายได้บ่คุ้มค่ารายจ่าย ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่ติดตามชมช่องแม่พรรณีพาชม ช่องขนมแม่รัศมีจ้า ขอบคุณหลายๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยคือเก่าจ้า พี่น้องจ้า เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ผู้ไปค้าไปขาย ขายค้าง่ายขายคล่อง ให้เงินทองไหลมาเทมา ลูกค้าทุกคน ผู้ชมก็ให้มีเงินมีทอง ร่ำรวย ร่ำรวย ขอบคุณพี่น้องทุกคนจ้า สวัสดีจ้า